มันอยากแกล้งแล้ว
มูมามาแล้ว
มีแต่เอาแนวเล่นนะแค้นไว้มันเห็นแดงๆดำๆมันก็เลี้ยวหันเลี้ยวนี่
กำลังเตรียมโตพี่น้องกำลังสิพากันขึ้นสวรรค์เนาะ กินข้าวเช้า
แม่ก็เห็นเขา
ขึ้นไปเปลี่ยนแม่น้องเมยเนาะเพราะว่าเรานั่งคนเดียวเลยเขาให้เขาคนเดียวในอัน บ้านเฮาน่ะเอิ้นห้องมรสุมพี่น้อง ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็สิเอิ้นว่าห้องฉุกเฉินเนาะ หรือว่าห้อง ไอ ซี ยู จังซั่นแหละเนาะ
อาจารย์
ใช่อยู่ห้องหยัง
เออ
ออกมาแล้วแต่ห้องอันนั้นนะ
เอามรสุมนะ
แต่ว่ายังเฝ้าดูอาการแต่ก็ยังอยู่แบบอันนั้น
อยู่ห้องเดียวน่ะ เฝ้าคนเดียวนะ
ยังบ่ห้องเดียว
เฝ้าเขาให้เฝ้าคนเดียวแล้วว่าบ่บ่อยแล้วว่ามื้อเช้าเนี่ย
เขาบอกที่นั่นมัน
แล้วบ่อ้อยขึ้นไป เยี่ยมแล้วก็ ตอนค่ำจึงได้ลงมาพี่น้องแม่น้องเมยไปลงมา
บอกอยู่ว่ารุ่นอยู่เขานะคุณเคย
บ่เอาข้าวหม้อหุงข้าวน้อยนะให้อัมมาลาเราแบบเรานอนแล้วแบบมันสิถ่ายยากเด้คันกินข้าวเหนียวหลายนะ หุงข้าวเจ้า
มีบ่
มันก็มี บ่มีฮอดบ่อนสิอยู่สินอนดอกพี่น้อง อยู่ห้องหมอเนาะ ถือเต็นท์ถือหยังไป
เต็นนอนเด็กแม่เต็นเจ้านอนเด็กจากคนอ่ะนอนสองคน เต็น แม่ของเจ้าอยู่นะ
สามห้องแม่สวยห้องแม่ มันขออยู่ใน
น้องไผ่เพื่อที่เอาเขาไป
มันบ่มีเสือ
กางในหลังรถฉันก็นอนในรถ
ในใน
จักมีแต่บ่าวมีพี่น้องบ่าวมีกับบ่าวบอยสิลงมาเนาะ เพราะว่า
ที่เอาไป
ผลเอ็กซเรย์สแกนอับสมองยังก็ออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็นอนเฝ้าดูอาการ เจ็ดสิบสองชั่วโมง ก็คือสามมื้อเลยพี่น้อง
เขาก็นอนหลายเทื่อแล้วก็นอน
ถือผ้าห่มผ้าห้องไป
ตัวข้างมึงน่ะขามันอาจจะกูยันมันบดี
ปารีก็สิไปบ่
ระหว่าง
ปารีแน่พี่น้องแล้วก็ยังถานแม่เฒ่าอ้อยเนาะ
บ่ได้เบิ่งขามันตัวของ
แม่เฒ่าอ้อยกับอัน
ขา
เสาขันสิไปแม่เฒ่าอ้อยแล้วสิไปหาหมอแล้วก็สิขึ้นไปเลย
เรื่องก็มี ขามงาน
ลอยเอ้ย
บุตรามคน
ลอย
ที่วันบ่มีเสือ
เพิ่นอยากเป็นหวัด
มันเด็กก็มัด
อยากเป็นหวัดหายใจยาก
ดึงลูกน่ะ มัดไว้นั่นมากัดแต่กูยิบแล้ว
เพื่อนลงเก่งผู้ได้แน่ที่นอนอยู่พุ่น ตัวน้อยผัว
นะยังบ่ได้นอน
ยายรุ่น
เสือมันขาด
มันบ่มีบ่นอนมันอยู่บ่ได้
มันบ่มัดแล้วมัน
ไปหาหมอซื่อๆ
พอดีแล้วลงมาเป็นหมู่กันนะ
ยุ่งหลาย
เฮามีรถอยู่เทิงคะแนนมาหนึ่งอยู่หนึ่งเขา
อันนั้นสิเบิดก่อนเฮาบ่จักที่
เออ
เงินสกุงกันยังไงเนาะรุ่น
อิหยัง
น้ำเฮ้
ว่ามีรถกันมาหนึ่งเขา
เออ
มื้อนี้อเมซอนมันแจก
เงินสกุงก็ง่ายเนาะ บ่ซื้อ
<laughs>
เฮาเข้าไปซื้อนำกันได้
มือ
ว่า
หนึ่งอีกฟรีอีกหนึ่งจอก
เอาไปเชื่อก็บ่เก็บออนไลน์แนวมัน
โอเค
พอดีแล้วไปแวะเติมน้ำมันในหันนะเฮ้ย
พวกหนึ่งไปส่ง
มันหนึ่งหัวมันแล้ว
แม่นี่อันนี้พอดี
แวะ
ตั้มอันนี้แต่ว่าบ่ได้ปั๊มใหม่แต่ว่า
รถสลอยมันบ่ค่อยเปลืองน้ำมันพี่น้องเติมล้านหนึ่งนะจนลืม
มันมันหกสาขา
เออ
ข้าวแล้ว
เลยเขาอยากเอาจ่องยังก็ได้แต่ว่าตัวแถมน้ำยังก็ได้
มันเสื้อมาคั่วมันบ่ได้เก็บบ่
มันแถมช็อกโกแลต มันเลือกไว้แล้วน่ะ
เห็นแล้วไปเก็บ
ถึงใจไอ้อ้อย
โอ้ คือทางหาด
เจ้าก็หลาย
ช็อกโกแลต
ห้ามกระเบิดพี่น้องเอ้ยถ้าลงมาแล้วฉันสิลอยสิแลนไปแล้วเอา
เก็บยังบ่ได้ถ่ายคลิป
เพื่อ
เก็บทางมัน
ยากเด้อบาดนี้
ที่หาย เรามันเต่าพี่น้อง มันทันได้ถ่ายคลิปไปเชื่อ
ยากก่อนค่ำเนาะอีลอย
แก่ไปนะ
บ่ได้จืนดอกเนาะอีลอยเนาะ เนาะเฮาอยู่ปั๊มกันเนาะเฮาเนาะ แม่นบ่ เพิ่นเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยอากาศมันเปลี่ยน
ได้ยินเสียงแม่มันจะหาย
คันเสือสิ
ถ้าอยู่นำแม่น่ะไม่ให้เบิดมื้อ
คันเสือสิอันนั้นแน่เป็นวัดโลอีนี่
สงสัยมันสั่ง บ่นักเกยสั่งแม่บ่
ช้างโม่พยักโยนำโม่โอ้ย
สั่งแม่ลอย
สร้างยวด
ดีเลย
บ่บ่น่ะสร้างยวดค่านมซื่อ
หิวนม <laughs>
เขาจะกินนมมัน
งอ
ๆมันจะกินนมมัน
บ่
ฉันเป็นแม่คุณนะ
เออ
เออ
เออ ฉันอยากกินนมเธอนะ
เห็นแน่เลยจูเอ้ยเดี๋ยว
เห็นแล้วมันอยากเบิ่งอยากหลี
เออมันแจ้ง
เอาเอ็ดนั่นนี่มันจะนะ
เย็นแคนบ่ก็บ่เย็นแต่มันแดดแต่
เอาอยู่ในไสก็คือมานะแต่
ป้าทงตีนเหียละป้า
คือคุณขังนะ
อีสันนั่นน่ะ
หังก็อาบน้ำแล้ว โทร
ทั่วแล้วมันก็ยากยากเจ้าตื่น
โทรเออ
เพื่อสิไปก็ไม่อ้อยเพื่อสิ
มาเนาะ
ป้อนลูก
ไปโมกกลับ
ไม่
จ้ะ
มันก็มืดแล้ว
อ้อยแล้วนะจะเตรียมเราบ่จัก
เราสิมาสู่แล้วยังบ่เห็นยายอ้อยจักสิโทรนำนำไผ
มากูเต็งนะเจ้าย่างบ่บุญ
โอ้โทรหายีวัดก่อน
มา
เดี๋ยวเจ้านายสิเตรียมให้เมื่อยพากินแล้วไปหาพับเครื่องให้แม่เจ้า
ถุงอย่าง
จะไปใช้ทงอย่างไงบ่แล้วบัดอันนั้นแล้วก็หิว
ถุงอย่างกระแลมแหงหาเบิ่ง
เอาโลดช่องชามชุด
เตรียมตัวไปพี่น้อง ไปที่สุด
ไปแล้วพี่น้อง โทรวันเก้า
กับ
โรงแรม
พ่อพนัน
ปลาลี
ที่ใช้ที่ได้มาก
เอาออกซ้ำทำไม
ข้าวสารแข็ง
บ่ต้องเอาออกดอกปลาลี พอดีขึ้นเฮ็ด
เอาออกแล้วผมยังน่าจะมอนเหรอ
หอบไปหอบมานะ
ยังคือมีเข่านำเอาเข่าพร้อมบ่
ทานไปให้เขาทง
เอาเงินจะคงเลยมาเลยอ่ะ
หนึ่ง เบอร์มากกับไปเขาหนึ่งให้
โอ้จักสิไปยากเขาอิหยังซื้อเอาโลดในข้างโรงหมอน่ะ
สิบเช้าพันกีบไปกินสิบชิป
อื้อ บ่ได้แม่นของใกล้แล้วสิได้มาแล่นส่งข้าวส่งน้ำจุมเจ้า
ได้คนเนาะบอก
บ่จะมาอยู่กับเขาไม่ยากเลย
อยู่หลายคนเลยหลายลงเปลืองแต่ว่า
ยังถามแม่เฒ่าอ้อยพี่น้องยังบ่เห็นมาอยู่สวยแล้วพอขึ้นฮอดกับ
ลอยผู้ว่าหลาย บ่ได้อยากหรอก
เก้าโมงสิบโมงแล้ว
เออไปเห็นเลยมันเหม็น
เนาะ
ไปไลน์กันเนาะ
เว้าคือตัวเว้าเหม็นอัน
ไปแล้ว เปลี่ยนกัน พู้นแหละค่ำพู้นแหละจึงสิได้ลงมา เฮ้ย โหบหอบกันไปหาหมอพี่น้องไปเฝ้ากันอยู่โรงบาล ปีใดก็บ่ได้เคยว่าฮุบหอบกันไปเที่ยวจักเทื่อ เงียบพี่น้องเหลือกันสามสี่หยอด ไม่เฒ่าแล้วก็มาเยี่ยมแต่เช้าแล้วว่าเข้าไปใส่เบิดแล้ว <gasps> หมู่คุณยายเนาะ
ช่างเราได้มือนี่ไปได้มือนี่ฮอดมันเรามันค้ำโลกเป้าหมาย
แม่ใหญ่กับหลานพี่น้องปั๊มกันอยู่ สาวกำลังสิไปซักเครื่อง ฮ้อนบ่จักแม่เอ้ย
จักดิพอแต่
บ่ต้องพับก็ได้
พออันยาหนาวอยู่หรอก
บ่หนาวดอก มื้อนี้มันฮ้อน
อ๋อเออถึกอยู่
เพิ่นเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เป็นหวัด นอนยาก
ครับสบายดีพี่น้อง
กำลังนอน เป็นหวัดกี้กีกอยู่ พากันขึ้นเบิดแล้ว กะแชตลมกันตลอดเนาะกับบ่าวบอยแล้วก็ส่งมา ถามข่าว มันต้องได้นอนแบบว่าติดตามอาการแล้วก็ เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะสามมื้อพู้นแหละเนาะพี่น้อง เขาเจ้าให้เข้าคนเดียวเด้ในห้อง อาการอำมาลา บ่าวบอยเว้าว่าเลาแบบ เบลอๆนะพี่น้อง วินหัว ปวดฮากแต่มันก็บ่ฮากจั่งซี้เดะ หลับ โอ้ย มื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้าพี่น้องแดดแต่เช้า แดดพัดลมน่ะนะ อากาศมันเปลี่ยน มื้อวานนี่ก็กลางเว็นน่ะร้อน พอค่ำมาพัดลมอุ่นๆมา ยอมแล้วหายใจยาก
แหวนเทิงทุนบ่ได้เอาแหวนไป
นี่นะ หายใจยาก ลายตา หากก็สิได้ซักเครื่องจนล้นกระตาพี่น้อง บ่ได้ไปซัก มันลมแล้วบ่อยากซัก มันขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นพัดมา ตื่นอีกแล้ว บ่ได้นอนซ้ำ ข้าได้ยินเสียงปากแม่ไห้แล้วเด้อนี่ มันหนาวบ่แม่ เพิ่นมุนมัด หายใจบ่ได้แล้วมุนมัด อึกกระทึกอยู่นอนก็บ่เป็นสุขแท้อยากนอน นั่นนี่แหละกลางคืนน่ะก็อึกกระทึกอยู่ คันดังเลยเนาะคนเป็นหวัดนี่พี่น้องมันคันมันหายใจยาก ลงมาก็สิมีแต่มื้อนี้กับบ่าวบอยบ่มี บ่าวอ้อยเนาะ ก็ดีที่ว่าเมื่อวานนี้ข้าวไปเนาะ ใครจะข้าวไปไปกวดทัน พู้นแหละเข้าบ่าวอ้อยขึ้นไปก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นแหละเพื่อสิบะอันเพื่อสิฮอดพี่น้องเพื่อสิออกวิทย์บ้าน แม่เฒ่าอ้อยก็ เซาคันเนาะไปนำ
รอก่อนเด้อ
ออกไปสิประมาณแปดโมงแหละช่วยเติบ เดี๋ยวสิซักเครื่องก่อนพี่น้อง แม่อีลอยตื่น ให้อีแม่เฝ้าท่าเด้มื้อนี้พ่อเพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวซักเครื่องยังบ่แล้วสิก็พ่อเกลือหมูอีกแล้วพี่น้อง แล่นออกแล่นเข้าอยู่ เมื่อยนำนางปานนั้นนางยังบ่อยากไปเด้อเมื่อวาน ยากลูกคันซั้นสาวลอยก็สิขึ้นไปเฝ้าเปลี่ยนกันอยู่ อัน ลูกเพิ่นกินนมเจ้าของเลยเนาะ หนักตอนผ่าตัดตอนนั้นนะ ตอนที่สาวลอยไปเฝ้ากับแม่น้องเมยนี่ก็เดือนนี้เลยพี่น้อง เดือนสองนี่ แต่ว่านางออกมื้อนี้เนาะมื้อนั้นนะ นางมักสิแหก ปีใหม่เดือนหนึ่งเดือนสองจั่งซี้อำมาลานะ เกี่ยวกับรถนางมีแต่เกี่ยวกับรถอุบัติเหตุยามใดก็ แต่เทื่อนี้นางบ่ได้เมาเนาะ นางสิไปขายข้าวโพด อีแม่ผู้น้ำตาหมองใส่ไปหลักให้ผู้เดียวเลยพี่น้อง เราเป็นห่วงน้องเรา อีแม่น่ะบ่ได้ไปพี่น้อง เธอสลอยแล่นออกแล่นเข้าเกลือหมูกับแบบพอดีพอได้อันอีแม่อุ้มอีลอยถ่าจังซี้นะเอาอีลอยถ่า เดี๋ยวสิซักเครื่องก่อน พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ สลอยก็ เป็นห่วงแล้วก็ได้ ถ้าฟังข่าวทางบ้านเนาะ จอบแชตจอบโทรเอา เบิ่งในคลิปนั่นล่ะ เบิ่งคลิปบ่าวบอยบ่าวมีนะพี่น้องอัปเดตอาการ อยากรู้หยังก็เข้าไปเบิ่งในคลิป แชตถาม ไปแล้วพี่น้องสบายดี